แต่ สวัสดีครับผมช่องเด็กชายนะแต่ผมก็แม่งวันนี้ผมจะมาให้ผู้ชมดูวิธีสร้างมังกรหุ่นมังกรนะครับ ถ้าผู้ชมชอบก็กดไลค์ช่องเด็กชายและแต่ผมได้ด้วยนะครับนี่ผู้ชมว่าอะไรต้นไม้มันใช้ไม่ค่อยได้นะครับอันนี้ก็ช่างมันนะครับ เดี๋ยวผู้ชมดูนะครับ
Oh yeah.
วิธีวางก็วางแบบนี้นะครับ
Ready, go!
นะได้ไอเดียจาก ตัว S S อยู่หน้า U S N แล้วก็ L I G H แล้วก็ G S จำตัวอักษรจำไม่ค่อยได้นะครับ ผมอันนี้ก็ลองมาสร้างเองบ้างก็เลยทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ยกขึ้นนะครับแล้วก็วาง อันนี้นะครับ วางนี้วางแบบนี้นะครับ นะ แล้วก็เราจะต้องวาง หัวมังกร วางนี้ อาจจะเริ่มหมุนแล้วนะครับ มันจะเริ่มมาปะนะครับเราก็วาง นี้นะครับ นี่ มันจะเป็นมือนะครับ เราก็ตรงนี้วาง2นะครับ อย่าว่าผมทำไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าผม เพิ่งดูนะครับ ดูเสร็จก็ทำไปทำไป ก้อนแรกก็วางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้นะครับนี่ ทำได้ไหมเนี่ย นี่ทำแบบนี้เสียงฝนเสียงคนพูดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นะเสียงฝนตกนะครับก็พูดกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้เอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ววางผิดนะครับ แล้วก็นี่นะครับใส่สีแดงนะครับ นี่นะครับถ้าผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์ช่องดิฉันและตะปูนายด้วยนะครับนี่นะครับคุณมังกรนะครับที่ชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไม่รู้เรื่องนี่มาทำไมอ่ะ